สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Cardfight Vanguard นะคะสำหรับคนที่ดูและเล่น นะครับ ก็เว็บโปรแกรมนี้ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ดีทีเดียวเลยนะคือเราสามารถเลือกการ์ดจากใน Vanguard นะฮะทุกใบทุกแบบทุกประเภทนะครับ เลือกมาเล่นได้หมดเลยครับ ก็มันก็ดีอยู่นะครับแต่ก็ โอเคอยู่นะคะ H กับ T ก็คือ Head หรือ Tail นะเป็นเครื่องมันก็จะบอกว่า ทางโปรแกรมมันก็จะบอกมาบอกว่าคุณทอยได้อะไรอะไรอย่างนี้นะอย่างนี้ผมเริ่มก่อนนะจั่ว นะครับไล่ ให้กด Ctrl แล้วกดคลิกซ้ายนะฮะเราสามารถเลือกตัวแล้ว Forerunner ออกมาก็คือเหมือนเป็นการไหลนะครับออกมาได้ครับ เสร็จแล้วก็จบ turn ไปนะครับ นะอันนี้เขาตีมานะครับเราก็สมมุติถ้าจะ no guard เขียน no guard ไปนะครับ NG ย่อมาจากคำว่า no guard นะเราก็สามารถแบบย่อนะฮะ ไม่งั้นเราก็เขียนเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ดี เขาก็ขี้เกียจอ่านนะฮะ ก็เป็นอ่านนะฮะอีกเรื่องหนึ่งฮะตอน boost นะครับก่อนที่เราจะ boost เราต้องเปลี่ยนเป็น battle phase นะฮะพลังมันจะเพิ่มมาไม่งั้นเราปิดอย่างเมื่อกี้นะมันจะไม่ติดนะครับ เช็คครับ 5,000 rear guard นะครับ stand 1ใบ แต่ stand ไม่ได้ฮะเพราะว่า น่าจะเอาเซเลนทอมตีไปก่อนนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะยังไงเราก็สบายๆฮะ เฮ้ยมือเขาเยอะอยู่นี่หว่านะฮะไม่เป็นไรอยู่ดีนะพอ เนื่องจากถ้าเราเล่นอย่างนี้ก็ สู้กันเอาสนุกนะฮะเกมนี้ ไอ้ยาเขาไลฟ์ ตีฮิตจั่วหนึ่งกับ ไม่รู้ โอ้ชิป อ้าวการ์ดเลยสิ การ์ด N G N G N G ไม่รู้นะทำไมเขาดึงมาไล่ฆ่าเรียกาศผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ก็ความบ้าส่วนตัวนะฮะ ก็เขาอาจจะกลัวเซเลนทอมก็ได้นะเนื่องจากเอฟเฟกต์เซเลนทอมคือเมื่อใบนี้โจมตีนะคืออีกฝ่ายไม่สามารถการ์ดด้วย การ์ดเกรดศูนย์ได้นะซึ่งการ์ดเกรดศูนย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็น shield หมื่นแบบนี้นะครับซึ่งเนี่ย shield หมื่นนะครับ เมื่อเขาใช้ shield หมื่นการ์ดไม่ได้เนี่ย มันก็แย่อยู่นะ เพราะว่าเมื่อเราจะทีมอื่นการ์ดไม่ได้เนี่ย เหมือนเป็นการขอ damage เลยอะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีการ์ดเกรดพวกเกรด1เกรด2มาการ์ดเนี่ยเราการ์ดไม่ได้ไง พอเราการ์ดไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องปล่อยถูกวะคือพอเราปล่อยเนี่ยเราก็เสีย damage เนี่ย มันเป็นตัวที่ทุกคนต้องไล่ฆ่า นะครับอันนี้ผมลืมกด end phase นะเขาก็เลยทักผมนะ ก็ไม่เป็นไรฮะ เล่นกันได้ ไอ้อยาก Blue Storm นะครับ เอฟเฟกนะครับ limit break คือเราต้องมี damage ใน กอง damage ของเรา4ใบนะครับ โอ้ stride เลยเหรอ แล้วแต่ฮะ แล้วแต่จะชอบเลยฮะ 11,000นะครับ อย่างนี้ถ้าเราจะการ์ดเราต้องให้ 5,000นะ แต่เราไม่เอาอะเรา no guard ปล่อยฮะ 5,000 van แล้วจั่วนะครับ เอฟเฟกต์ draw trigger นะครับมอบพลัง1ใบนะครับอ้าวสวิตนะครับ สวิตคือการสลับ ในคอลัมน์เฉพาะของ clan Aqua Force ในตอนนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ no guard ไปนะฮะ ไม่มีสาเหตุที่ต้องการ์ดนะครับ third check ไม่มีอะไรนะฮะ กด ขวาปุ่ม 5,000 van ครับ แล้วจั่วครับ เขาจะ end phase เลยหรือยัง เขา end phase อ้าวเขายังไม่ end phase ครับ เพราะว่าเอฟเฟกของตัวนี้นะครับ บอกว่าเมื่อ ตัวนี้ตี hit vanguard นะคะสามารถ จั่วการ์ดนะครับ แล้วก็ คือเหมือนเลือกการ์ดหนึ่งใบนะ แล้วก็ เข้าไปที่ช่องไวแล้วก็เลือกมาหนึ่งใบ แล้วก็ superior call ลงมานะครับ แต่อันนี้ถึง boost มาแล้วก็เขาก็ตีเราไม่เข้านะฮะ ก็เหมือน call ไว้ intercept เล่นนะฮะจั่วครับ ก็อันนี้เอฟเฟกต์ใบนี้ก็คือ ถ้า call ลง rear guard เนี่ย สามารถทิ้งหนึ่งใบแล้วบวก แล้วเรียกการ์ด เกรด2ขึ้นไปได้นะครับ เกรด2หรือเกรด2เกรด2เกรด3ไม่รู้ช่างมันนะ ผมเอาไว้ stride แล้วกันนะครับ stride นะครับ ผมขอ stride เป็นหมาน้อยแล้วกันนะ หมาน้อยผม บางคนเรียกกิเลนนะครับผมเรียกหมาน้อยแล้วกันนะครับ ซึ่งเขาอย่างเงี้ยนะไซเลนทอมตีไปอย่างเงี้ย ถ้าเขามายืน cross ride นะคะ ก็คือการที่เหมือนมี ร่างของมันใน soul ร่างของมันนะอีกอันหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ใน soul นะครับ ก็คือจะไม่ อธิบายยากนะฮะ อย่างนี้ ก็เอฟเฟกของ starter ผมนะครับ บอกว่า gen break 1หรือ vanguard เป็นเกรด4หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ให้บายการ์ด2ใบนะครับ เสร็จแล้วก็เลือก1ใบ กับเข้า deck 1ใบกับเข้า deck 1ใบเลือกขึ้นมือ นะครับอย่างนี้ผมเปิดด้วยเจเดนทอมเลยฮะ16,000ตี vanguard ครับ ขอ10,000เลย นะครับ เนี่ยพอเห็นป่ะเขาจะ no guard นะเพราะว่าแบบ เล่นด้วยยากนะครับ พอ26,000ตีไปเนี่ยกับ21,000อีกหมื่นได้เดียวสองได้ นะครับ ได้ check stand 5,000 rear guard second check third check โช5,000 rear guard นะครับฮิวไม่ได้ก็ ช่างมันนะครับไซเลนทอมตีไปอีกทีครับ18,000ครับ ขอหมื่นนะเขาก็ no guard ตามเช่นเดิมนะครับ โอเคแล้วตอนนี้ damage คือ5-3นะฮะ ไม่รู้เสียเปรียบหรือได้เปรียบนะครับ แต่ว่าอีกฝ่ายแล้วเขา cross ride มานะครับ อ้าวเขา stride นะคะ ผมคิดว่าเขาจะ cross ride เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็ FD อยู่ อ๋อ ตัวนี้นะครับ พระ unit นี้ตี hit แต่ผมไม่ให้ฮิตนะฮะโทษที เอฟเฟกใบนี้นะครับ จัง blah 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 เย้ Jingle bell jingle bell 18,000เลยนะครับ เฮ้ยผมกาดเลยดีไหมอากาศเลยแล้วกันนะอากาศหมื่นเลยครับ เนื่องจากพลังรวมเป็น2เป็น1นะครับ เพื่อเป็นการตีมานะครับ เขาไม่ได้ห้ามเราการ์ดด้วย PG แล้วก็จะการ์ดนะครับ Y อ๋อ SR อ่ะครับคืออันนี้คือเอฟเฟกเขานะเหมือนกับสามารถเหมือนกับตี hit แล้ว retire อีกฝ่ายได้หนึ่งใบนะครับ ก็ช่างมันนะฮะ ไซทอมมันอยากตีมันไปก็เรื่องของมันนะครับ ไม่ใช่เรื่องของผม อันนี้คือตีมาแล้วตีไม่เข้าลดพลัง5,000แล้ว stand นะครับ skill stand สองใบปะถ้าจะไม่ผิด ครับ stand สองใบนะครับ เจ็ดโดบวกพลังด้วยนะครับ โอ้เขาตีมาเราโยน PG ให้ดีไหมเราโยน PG ให้เขาไปเลยแล้วกันนะครับ คือ PG คือ Perfect Guard นะครับ ก็คือป้องกัน 100%คือฝ่ายไม่สามารถเจาะเข้ายกเว้นแค่ Dimension Police นะครับ จะมีการเตะการ์ดนะฮะ Dimension Police นี่มัน clan ที่ยุ่งวุ่นวายมาก ตัวที่เกิดสองใบเลยเนี่ย ช่างมันนะฮะ ครับเขาตีมาเราจะโดนซัดยังไง โดนเล่นแล้วไงเนี่ยอย่างนี้ อ่ะครับ เรากาดให้เขาไปเลยนะ20,000นะครับ เอาไปเลย20,000เย่ อ่ะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เขาก็จบ turn แล้วนะฮะ เราก็จะเล่นบ้างนะครับ เขาเล่นเราไว้เยอะนะคะ เราต้องเล่นคืนนะฮะ stride ครับ stride นะว่าอ้อมที่ผมไม่ stride ไม่กี่เลนแล้วนะ ผมจะ stride เป็น เทพเจ้าตัวนี้